ขอเจริญพร มายังคุณพัฒนชัย สังกวี นายกสมาคมประชาคม คนตาบอดไทยและก็ตลอดจน ผู้เข้าร่วม ในพิธีในวันนี้พิธี ในทางพระพุทธศาสนาในพิธีมอบ โลงเย็นและโลงบรรจุศพโดยสมาคม ประชาคมคนตาบอดไทยครั้งที่หนึ่ง
ในวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ ได้มา ทำประโยชน์ ให้กับบ้านเกิด ในวันนี้ได้นำโรงเย็น หรือที่เรียกกันว่าโรงแอร์มาบริจาคจำนวนสิบโรงให้กับ เจ็ดวัดและอีกสามที่พักสงฆ์ รวมทั้ง ได้ นำโรงบรรจุศพ แบบเทพนม มามอบให้ วัดในอำเภอสะบ้าย้อย รวมถึงที่พักสงฆ์ อีกจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบโรง เพื่อช่วยเหลือ ศพไร้ญาติ ครอบครัวที่ไม่มีเงินจัดการศพ รวมทั้งศพของพี่น้องคนตาบอด การมอบ โลงเย็นโลงบรรจุศพรวมถึงผ้าขาวห่อศพวันนี้ก็มีผ้าขาวห่อศพมาให้หลายร้อยผืนเช่นกันนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ เรียกว่าเป็นบริการหลังความตายที่สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ได้ทำประโยชน์เพื่อสังคม
พอรู้ข่าวขึ้นมาปั๊บรู้สึกดีใจมากๆเลยครับเพราะเรื่องนี้จริงๆแล้วอยู่ในในความคิดของหมู่บ้านอยู่แล้วซึ่งผมก็เคยคุยกับชาวบ้าน ว่าเราอยากจะหาอะไรที่เป็นส่วนรวมใช้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับให้กับคนที่เขาลำบาก ทีนี้พอทราบข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาปั๊บ ใจฟูเลยครับ จะให้อะไรก็แล้วแต่ ให้เพื่อคนอื่นนะครับเราเองสมมติว่าผมเป็นผู้ให้ผมก็มีความสุข สุขนี้อยู่ที่ใจนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ภาพภายนอก เช่นเดียวกันสมาคมคนตาบอดนะซึ่งจริงๆแล้วเราดูเป็น เหมือนกับว่า เขาเขาไม่พร้อมนะเขาเขายังขาดอยู่แต่กลับเป็นว่า เขากลับมาช่วยสังคมได้ตรงนี้ต้องต้อง ต้องยกย่องนะครับต้องยกย่อง
ก็เอื้อเฟื้อนะผมมองเป็นการเอื้อเฟื้อคนคนพิการอ่ะเอื้อเฟื้อคนดีนะตอนนี้บางคนเขาไม่ใช่มีตังค์นะตายไม่มีตังค์ก็มีนะเนี่ยเราก็พยายามที่จะถ้าเกิดมันมีอย่างนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ ที่เป็นตัวอย่างมากๆนะผมว่าวันนี้วัดแล้วก็คงคนสบายย้อยก็มีความรู้สึกดีใจมากนะว่าเออนะมีสมาคมที่เราไม่คิดว่าจะมีมีมุมนี้อยู่แต่เขาก็ทำมุมนี้ขึ้นมาผมว่าโอเคมากๆอย่างนั้นเลย
ในในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของพ่อแม่พี่น้องในอำเภอสะบ้าย้อยทั้งหมดนะครับที่ได้รับโลงศพจาก สมาคมคนตาบอดไทยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแทนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสะบ้าย้อยด้วยครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงมากครับ
ถ้ามี หน่วยงานไหนอยากได้โลงศพนะครับไม่ว่าจะเป็น วัด ศาสนสถาน รวมถึง สมาคมชาปนกิจสงเคราะห์คนตาบอด ต่างๆ ทั่วประเทศก็สามารถติดต่อสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด ครับ